เปิดโปรแกรม Play Park รักไม่คาดฝัน แทนญดาพาทัวร์สวนสนุกชวนกรี๊ดให้สนั่น Play Park รักไม่คาดฝัน เปิดให้เช็คอินวันแรก 20 กุมภาพันธ์นี้ เตรียมเปิดประตูสวนสนุกต้อนรับความรักแบบไม่ทันตั้งตัวกับซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าเรื่องใหม่ Play Park รักไม่คาดฝัน ซึ่งเป็น Original Series จากทาง BEC World Original Series ทางช่อง 3 ที่งานนี้ไม่ได้มีแค่เสียงกรี๊ดจากเครื่องเล่น แต่ยังมีเสียงหัวใจเต้นผิดจังหวะของคนดูแน่นอน โดยจะพาไปรู้จักกับความรักของลิลิน นักธุรกิจสาวที่อยากจะเปลี่ยนสวนสนุกเป็นโรงเรียนกวดวิชา แต่ต้องมาเจอกับอุปสรรคจากผู้จัดการสวนสนุก อิงอิง คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเจ้าแผนที่จะเข้ามาปั่นป่วนหัวใจ ซึ่งเรื่องนี้เป็นการพบกันครั้งแรกของนางเอกมากฝีมือ ญดานรินยา คุณมงคลเพชร กับบทบาทของอิงอิง คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำงานหลายอาชีพเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ประกบคู่กับนักแสดงน้องใหม่แกะกล่อง แทนดวงแก้วปิยะอุย กับบทบาทของลิลิน นักธุรกิจที่แบกความฝัน ความหวังของพ่อไว้บนบ่า ญดาได้เผยถึงคาแรคเตอร์ให้ได้ฟังว่า อิงอิงเป็นผู้จัดการสวนสนุก คุณแม่ลูกหนึ่งที่สู้ชีวิต ขยัน ซื่อสัตย์มองโลกในแง่ดี ส่วนตัวมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่เยอะมาก เพราะเป็นลูกของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆ ซึมซับความรู้สึกของคุณแม่ตั้งแต่เด็ก เราเข้าใจว่าคนที่เป็นแม่รักลูกอย่างไร ห่วงใยอย่างไร ยอมรับว่าฉากเลิฟซีนในเรื่องนี้โหดอยู่เหมือนกัน เพราะยังไม่เคยแสดงที่ลึกซึ้งขนาดนี้ คุยและจับมือกับแทนว่าตั้งใจนะ จะได้ไม่เขินมาก จะได้ไม่ถ่ายทำหลายรอบ ในขณะที่แทนเองก็ได้พูดถึงบทบาทที่ตัวเองได้รับว่า ลิลินมีความมั่นใจ ขยันทำงาน เป็นนักธุรกิจที่กำลังจะเข้ามาสืบทอดงานต่อจากคุณพ่อ ยอมรับว่าตื่นเต้นและทำตัวไม่ถูก มีอะไรหลายอย่างที่นอกเหนือจากการแสดงที่ต้องรู้ ทำให้ต้องปรับตัวเยอะ ทั้งทำงานแข่งกับเวลา ต้องทำความเข้าใจกับบท เพราะเวลาถ่ายทำไม่ได้ถ่ายเรียงตอน ซึ่งก่อนเข้าฉากซีนอารมณ์จะมีญดาคอยช่วยส่งอารมณ์ให้ นอกจากนี้ยังมีเหล่านักแสดงที่มาเติมดีกรีความวุ่นวายอย่าง ฟลุ๊คพงศพัฒน์ เป็นไตณัฐนิต แจ๊บเพ็ญเพชร หนุ่มกฤษสุกระมงคล และอีกมากมายที่พร้อมจะเข้ามาทำให้ชีวิตคู่ของแทนญดา สนุกเหมือนนั่งบนรถไฟเหาะกันอย่างแน่นอน เตรียมตัวกรี๊ดและจิกหมอนไปพร้อมกันใน Play Park รักไม่คาดฝัน ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.เริ่มออกอากาศให้ได้ชมตอนแรก วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่ 3 plus